วิต ไม่ว่ายังไงก็อย่าท้อถอยกับชีวิต จิตวิญญาณของเพื่อนร่วมชั้นเตี่ยวซาบ่าว ทำให้เพื่อนร่วมชั้นได้เรียนรู้จักเตี่ยวซาบ่าว เขาเสียแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ในใจยังหวังว่าจะเรียกล้าลานว่าแม่ แต่ความหวังกลับพังลงอีกครั้ง เมื่อครอบครัวเป็นเช่นนี้เขายังคงมองโลกในแง่ดี ดูเอเลพ่อคนเดียว ไม่มีเงิน ไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย แอบแค่คิดหาวิธีไปเรื่อยๆ ภายใต้การถูกเยาะเย้ยและความอับอายจากเพื่อน ยังไม่ท้อถอย ชีวิตลำบากแค่ไหนก็ยังสู้ สิ่งเหล่านี้แม้เป็นเด็กก็ทำได้ พวกเราเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่บนโลกบนพื้นดิน มีอะไรที่ขุ่นเคือง ชีวิตมันไม่ง่าย เมื่อเจอกับความยากลำบาก ให้ต่อยมันสักห้าหมัดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง ความพยายามที่คุณทุ่มเทลงไป พระเจ้าจะทรงเห็น ชีวิตที่สวยงามสร้างได้ด้วยสองมือ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นเกมไพ่นกกระจอกเพื่อรับเงิน เมื่อใดที่คุณจริงจังกับชีวิต ชีวิตจะปฏิบัติต่อคุณอย่างจริงจัง กตัญญูต่อพ่อแม่ที่รักลูก ปี 2021 วิ่งไปสู่เป้าหมายความสุขของคุณ สร้างความรุ่งโรจน์ของคุณ สร้างครอบครัวที่มีความสุขของคุณ ฉันชื่อ สอแมจิก ชอบก็กดไลค์